คว้าล้านผู้เล่นแต่ใจคนทั้งโลกสนามระเบิดดังบทโซ จากลอนดอนถึงแมนเชสเตอร์ ทุกเสียงเชียร์ไม่เคยเจอเบลอ ยิ่งดูยิ่งรักยิ่งเชียร์ยิ่งมันพรีเมียร์ลีกฝันของคนทั้งวัน พรีเมียร์ลีกลีกที่ใจมันร้อง ทุกแมตช์มันเหมือนต้องมนต์ของ เสียงเชียร์กองดังสนั่นฟุตบอลนี้ไม่มีวันจบฝัน
สวัสดีครับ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 ผม สวัสดีรอบ3 ทุ่มวันจันทร์นะฮะดีครับดีครับ
Yeah.
ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายกันด้วยนะครับผมใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายกันด้วยนะครับ
พรีเมียร์ลีกในหัวใจ
วันนี้อยู่กับ eFootball 2026 ครับในเวอร์ชั่นของ mobile นะครับผมกับการจัดดิคไลท์นำทัพลงสนามนะครับผม ฟอร์มดีแบบนี้ต้องลงสนามแล้วฮะ
Arsenal ไม่เคยหยุด
ฟอร์มในชีวิตจริงโคตรดีฟอร์มในเกมจะดีด้วยหรือเปล่านะครับต้องจัดแล้ววันนี้นะครับผม
พรีเมียร์ลีก
ทำแล้วทักทายกันด้วยนะหวัดดีดูดีหวัดดีธันวานะครับผมหวัดดีธีราวัฒน์หวัดดีณัฐพลนะครับหวัดดีบอสน้อย หวัดดีธนิกเปิดไมค์เปิดแล้ว
เกมช้าเกมมัน
เปิดแล้วไงได้ยินเสียงป่ะ
ผู้เล่นแต่ใจคน
ดีครับหัวหน้าทีมเหมาดีครับ ไม่เหมามั้งแพ็กกระโหลกกะลาใครเขาเหมากัน
ทุกเสียงเชียร์ไม่เคยเจอ
ดีแฟมเป็กหวัดดีธนิกนะครับผมพงศพัฒน์
ยิ่งเชียร์ยิ่งมันพรีเมียร์ลีกฝันของคนทั้งวัน
บ้า
พรีเมียร์ลีกลีกที่ใจมันร้องทุกแมตช์มันเหมือนต้องมน
ปืนใหญ่3แชมป์สถาบันใช่อ่ะแชมป์3สถาบันสถาบันอะไรบ้างวะ ก่อนอื่นเลยฝากสปอนเซอร์เราไว้ก่อนนะครับผมใครสนใจเติม eFootball ครับสามารถไปจัดไปตามกันได้ที่เจนันเกมมิ่งครับเติมถูกเติมไวแบบ high speed ไม่ refund แน่นอน 100% ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ที่คำอธิบาย stream เลยนะฮะ สดๆร้อนๆเลยลูเบนอามูริมไม่อยู่ซะแล้ว หวัดดีสลาวุธนะผมหวัดดีสมเพชรนะฮะ พงศธรนะผมธีรวัตร อามูริมไปซะแล้วแล้วใครจะเป็นโค้ชแมนยูทีนี้ ใครจะมาต่อวะ ลูเบนไปซะแล้วหลังสาม ไม่จบ หลังสามไม่จบงานครับ สวัสดีอาร์ตก็อตนะครับผมคิวว่างนะใครจองได้เลยนะครับส่งซับเดินของเนตมาได้เลยนะฮะ แก้มือไหมจานฮะอะไรแก้มืออะไรวะ อะไรแก้มือเอ่ยผมไปแพ้ใครตอนไหนอีกวะ มาดิ จองเจอซับโอเคได้ครับธันวาธันวาธันวา
สัตว์ไปไม่หยุด
วันนี้เช้าที่ดีทุกคนนะครับผมใครมาแล้วพิมพ์ทักทายกันด้วยนะครับ ธันวา วันนี้อยู่กับ eFootball 2026 ครับเดคเคนไลท์นำทัพนะผมฟอร์มชีวิตจริงโคตรดีนะครับฟอร์มในเกมจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะ โกยโกยโกย ไม่เปิดร่างใหม่เหรอจานเปิดเอาอะไรก่อนครับ เปิดไหมเปิดดีไหมวะหยอดไหม วันพฤหัสเถอะเนี่ยถ้าแพ็ควันจันทร์เป็นแบบนี้พฤหัสจะของดีนะครับ ของดีแน่นอนเผลอๆลุงลุมร่างเยอรมันโผล่ ลิเวอร์พูลยิงนาทีบาปแต่โดนบาปกว่า เปิดจานกดไลค์แล้วอ้าว งานมาว่ะ โกยโกยโกย ลงยังครับเพิ่งมาลูกพี่โอ้สวัสดีเบนซ์นะครับผม เดี๋ยวมาดูแล้ววันนี้นะครับมีใครลงสนามกันบ้างนะครับผม มาในระบบหลัง3รูเบนอโมริมนะเพิ่งโดนปลดไปเลย 3-1-3-3 นะครับ โกใช้ฟานเดอร์ซานะ3เซนเตอร์มีมัลดินี่เฟอร์ดินานด์แล้วก็ตูลามนะครับผม กลางรับยายาตูเล่นะครับ ตัวคุมจังหวะเป็นเด็กแคนไลท์ วิงแบ็กซ้ายซีโรเบโตวิงแบ็กขวาเทนอาโนนะครับผมสามประสานแดนหน้าเวลูนี่กุลิตแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ สำรองมีโซเลสฮาแลนด์เบลลิงแฮม พลาตินี่ดิมาโก้นะครับผมลุยฟิโก้โรเบโตคาร์ลอส ดันเซลดุมฟรีชาเบียนันเดส เจอลาดไลกาดแล้วก็เอ็ดมิลสันนะฮะ ดีครับไอ้ดีครับดินนัทสวัสดีทวัชชัยสวัสดีตัวแสบนะครับผม เขาดูครับร่างไรนะอาจารย์ร่างไหนร่างนี้หรือร่างใหม่ เอาร่างนี้หรือร่างใหม่ ร่างนี้เหรอ ร่างใหม่เก่งกว่าเยอะเลยนะเก่งกว่าแบบ ร่างนี้อยู่งี้ร่างใหม่อยู่เงี้ยค่าพลังนะถ้าวัดแค่ค่าพลังอย่างเดียวนะ ร่างใหม่ไทย90ส่ง90กว่าจบสกอร์ดันได้80กว่า เกมรับร่างนี้ดีกว่า สปีดร่างใหม่ดีกว่า นะฮะ โรเจอร์เก่งไหมเฉยๆนะ hole player ผมว่าต้องเร็วกว่านี้ hole player ยุคใหม่อะ เด็กขั้นไรเด็กขั้นไร ฮ่าอามูริมไปซะแล้วต่อไปใครวะทีนี้โค้ช ชาบี้ไหม ชาบี้บอกอยากคุมแมนยูจะไหวเหรอ ชาบี้เอนันเดสผมหยอด400ทองได้ไรโรเจอร์ฮะจริงเหรอลองสักหน่อยไหมมา มีเศษ700ทองขอหยอดทั้งหน่อยได้ไหม หรือว่าไม่ต้องหยอดไปเล่นเลย วันนี้เล่นฟูเขียวไหมวันนี้ไม่ได้ฟูเขียวครับ ลองจิ้มสักหน่อยไหม พันทองผมได้จริงเหรอ หมูกูเปล่าพวกนี้เนี่ยยั่วอีกแก ใครมาแล้วฝากกดไลค์ด้วยเด้อ แพ็คโอลิเวอร์คานแรกได้ตอนไหนถ้าเปิดได้ครบ21อันก็แลกได้เลยครับ เราครบ21ยังอ่ะ
จานบอกอโมริมมาเอาอาเนอร์ไปด้วย
เอาทำไมอ่ะอาเนอร์ไม่ดีเหรอโอ้โหไม่แพ้ใครหลายนัดติดแล้วนะ8-9 นัดหรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะที่รู้หลายนัดแล้วไม่แพ้ใครอ่ะ หนักไปทางเสมอ ดูล่อใช่อ่ะ ลองจิ้มดูสักหน่อยครับเผื่อฟลุกเผื่อฟลุกโธ่ เอาหวังอีกแล้วกู เอาหวังเอาหวัง นั่นไงกูบอกแล้วเรียบร้อย ไม่แพ้ใครแถมไม่ชนะใครอ่ะ ได้ใช่อ่ะ เฮ้ยเรียบร้อยแมนยูไนเต็ด คอบบี้เมนู
Yeah,
โดนนาทีบาป เกือบชนะแล้วเกือบชนะ ทำไมหมดไวยังวะ นั่นไงบอกแล้วเรียบร้อย เด็กแค่ไลท์เด็กแค่ไลท์ โอ้โห ไปไว้วันพฤหัสดีกว่าพฤหัสของดีนะครับ เผลอๆลุงรุมทีมชาติโผล่นะพฤหัสเนี่ย พฤหัสดีกว่า มาเลยธันวาคิวแรก เล่นเลยดีกว่า คิวว่างนะใครจองได้เลยนะครับ900อีกทีมาเนี่ยเดี๋ยวกูลึกอ่ะเดี๋ยว กูว่ามียาวอ่ะ ใจเย็น พฤหัส
ทุกทีแต่ไม่มี
หนูชอบคอนเต้อยากได้คอมฮะ อยากได้ให้คอนเต้มาคุมแมนยูอ๋อ คอนเต้คุมแมนยู โอ้ไม่เหมาะไม่เหมาะเพราะว่าคอนเต้ชอบงัดกับบอร์ดอามูริมที่โดนปลดไปเพราะอะไรรู้ไหมอยากเป็น manager อยากงัด ผมว่าไม่เหมาะว่ะคอนเต้ไม่ได้หรอก ห้ามงัด พอบอกอยากเป็น manager ปั๊บเด้งตึกเลยเด้งทันควันเลยเห็นป่ะ เด้งทันควันเลยเห็นไหม ไปครับ อันนี้ใช่ธันวาไม่ใช่เนาะ เลย แพ็กเมสซี่พี่ไม่ได้เหมาเหรอ พี่เปิด 5,000 คอยออก4ตัว แพ็กเมสซี่ เนี่ยพี่โคจะเอาคืนผมแพ็กแบบเนี้ยผมรู้ทัน ผมรู้เลยพี่โคจะเอาคืนผมแพ็กแบบนี้แหละ ไม่ได้แดกหรอก ลุงเอคุมดีกว่าเอาลุงเอไปคุมดีกว่าอะไรวะ ใส่เสื้อเชลซีแล้วทำไม เป็นทีม ลาซ่าคืออะไรลาซ่า แพ็คหน้าเหรอไม่แพ็คหน้าถ้าตัวดีผมยอมเหมาเลยไม่เป็นไรถ้าตัวดีนะถ้าอย่างนี้ให้ผมเหมาเหรอ บ่ไหวนะ มันไม่ใช่อ่ะ ถ้าแพ็คอย่างนี้ไม่เอาฮะ ถ้าแบบลุมเชฟเชนโก้อะไรเงี้ยเหมาเลยถ้าแพ็คหน้าตัวดีอะเหมายอมเหมาเลย3-2 3-2เฮ้ยหลังสามเจอหลังสามอ่ะหลังสามไม่เป็นแบบเนี้ย หลังสามแปลกๆ หลังสามแปลกๆว่ะ มาแบบไหนอีก โอ้โหมาครบครับกองหน้าไม่มีนะสังเกตดูแผนเขาดีคนนี้เล่นเก่งนะ
โอล่า Happy New เมียย้อนหลังนะจันเฮงเฮงรวยรวยเมียหลายหลาย
โอ้โห Happy New Year Happy New Year ครับสกาย Happy New Year ครับ เขียนได้แล้วนะ Happy New Year นะครับ สากกูจะลอยนะครับ Happy New Year เนี่ยสากลอยมาทำไงเนี่ย ป๊อปโดนสากเมียดับอะไรอย่างนี้ ลุยครับ เจอกับหมอนทองยูไนเต็ดนะครับผม แพ็คหน้าแมนยูวันที่16วันที่8 re-rank ด้วยนะครับวันที่8วันพฤหัส re-rank ด้วยนะครับผมว่าของดีมาแน่นะ ยังไงก็มาของดีอ่ะ อยู่ที่ว่าจะเป็นใครแค่นั้นแหละวันพฤหัสอ่ะ แพ็คนี้ก็ข้ามๆกันไปก็ได้มั้ง
Hello, everybody, and welcome to today's match. Barcelona
แสงกูสว่างไปไหมคนดูจะได้ลดแสงอยู่มันดูจ้าๆไงไม่รู้
against Palmeiras.
มันจ้าซะเหลือเกินไหมหรือว่าพอดีแล้ว มาเกมแรกถ้าแตกโดนนับด้วยนะครับ แพ้คนดู3ตาหน้าขาวนะ ตาที่1ผมรับแค่4ห้องนะที่เหลือผมไปเล่นแรงต่อนะ ตามนั้นนะ ตอนนี้เข้าไปแล้ว2ห้องเหลือ2ห้องนะครับผม เอาละครับเกมเริ่มครับ เป็น Redfox ครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดบาร์เซโลนาครับฝั่งตรงข้ามมาในชุดหมอนทอง เอาละครับสูตรไหนครับไม่มีกองหน้านะครับธันวา เดียวเฟอร์ดินานด์ ไปที่เทนอเล็กซานเดอร์โนครับ เวลูนี่ ดึงจังหวะนิดนึงครับผม บอลขึ้นซ้ายครับเซโรเบโต กุลิต โดนเกี่ยวครับผู้ตัดสิน ยังให้เป็นลูกได้เปรียบครับจังหวะนี้ เปาโลมาลดินี่ โอ้ตึงแน่นอนครับเกมนี้บอลตั้งมาเวลูนี่ไหลขึ้นมาจังหวะที่เจ้าเทนจ่ายต่อก็ยังติดบล็อกครับ ดิแค่ไรครับเกี่ยวได้ กุลิตได้ง้างแล้วโลสกิมเมอร์ครับ ไม่ติดหรือไงวะ เบาแท้ บอลขึ้นมาครับยายาตุเล่ เด็กแค่ไลครับพาบอลขึ้นมา ไหลจ่ายไกลๆครับเวลูนี่ ติดปั่นโค้งๆติดบล็อกครับมา เป็นลูกเตะมุมครับจังหวะ